นี่นะครับผม ถึงแล้วเป็นร้านแบบ ใครสายมูนี่พูดเลยว่าเฮ้ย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 
เฮ้ยบังเอิญจังเลยอ่ะไม่คิดว่าจะยืนอยู่ตรงนี้เฮ้ยบังเอิญจังเลยอ่ะ
เฮ้ย เจ้าของร้านป้าเอาเนี้ย
ไม่ใช่เจ้าของร้าน
ไม่ใส่อะไรบ้างก่อนอันเนี้ยตอนเนี้ยเล่าสิ
ตอนนี้ใส่ดวงตาค่ะ
เราแนะนำตัวก่อนว่าเราชื่ออะไร
สวัสดีค่ะชื่อจันจิค่ะ จันจิจันจิลาจันพิทักษ์ชัยค่ะ
โอ้ยมันอะไรขนาดนั้นนะแม่
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วอยากจะรู้ว่าคนเยอะอย่างนี้ทุกวันเลยปะ
จะเป็นช่วงเช้าค่ะเพราะว่าเวลาของเข้ามาเนี่ยคนก็จะรีบมาตอนเช้าหรือว่าเขาจะแบบ ก่อนทำงานอ่ะก็รีบ
มาสอยก่อนเพื่อเติมพุทธคุณแล้วก็ไปทำงานแล้วก็จะได้ปิดจ็อบได้ถูกไหม
มาสอยก่อน ไปทำงานใช่ปิดจ็อบได
ไม่คือวันนี้นี่จะมาเติมเพราะว่าเนี่ยล่าสุดก็คือโดนรถชนก้นมาแล้วรู้สึกว่าแบบไม่เฮงเลยแม่
้
แม่เอาไงดีเข้าร้านเลยได้ปะ
ต้องเอาเบี้ยแก้วันนี้เขาจะอาจจะช่วยขายได้สักชิ้นหนึ่งหรือเปล่า ขออนุญาตค่ะอันนี้คือคิวเป็น fast lane อ่ะสอง
อ่ะ fast lane
fast lane fast lane จะอยู่ทางนี
ทางนี้ทางซ้าย
้ ทางขวาคือจะเป็น แบบยังไม่รู้ว่า
จะเอาอะไรก็เลยจะต้องไปเลือกก่อน่
ใช
พาทัวร์
พาทัวร์และนี่ก็คือร้าน
ตรงนี้คือโซนอะไรคนเนี้ยคุณแม่
เป็นของ
อันนี้คือโซนของขลังทั้งหมดตู้ของขลัง
อันนี้ก็คือตู้อันนี้
น้องมีอะไรบ้างเฮ้ยนี่ exclusive มากเลยนะมึงไม่เคยมีใครเข้ามาเห็นขนาดนี้นะกูพูดเลย
นี่ก็คือเป็นตู้นะคะคือจะเป็นของต่างๆ
ก็คือ ของทั้งหมด
คนคือจะให้ข้อมูลอย่างเต็มที่เลยนี่ก็จะเป็น ซื้อของเสร็จแล้วก็จะโวนมาตรงนี้
อันนี้คือใส่ร้อย
ใส่ร้อย rare item ค่ะนี่ค่ะพี่หนิงค่ะ
พี่หนิงคุณพี่หนิงขอ rare item มาเลยเดี๋ยวนี้
rare item อันนี้ยกหานะแต่ว่าจะมีมาอีกแต่ว่าป่วนจิตเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ
มีมาอีก ไม่มีแล้ว
ป่วนจิต
อันนี้คือเสน่ห์มหาเสน่ห์ก็คือป่วนไปเลยป่วนเก่ง
เสน่ห์ ป่วนเก่ง
ก็คือป่วนแบบใครที่มีคู่อยู่แล้วก็คือป่วนไปเลยผู้ชายจะรักจะหลง
ใช่ จะมีเคสหนึ่งคือมีคนมาขอถ่ายรูปเราใช่ป่ะแล้วเขาก็เอาไปอ้างว่าสนิทกับเรามากๆแล้วก็ขายป่วนจิตในราคาเท่าไหร่นะคะ 6,000 อัพ
ใช่
บ้าแล้วในนี้มันไม่ใช่
ซึ่งไม่จริง
6,000 ป่ะมัน399ป่ะ
ใช่ค่
399 สูง
นี่เป็นแฟนคลับนะ
ะ
เวลาซื้อก็ต้องแบบเหมือนมีสติ
ต้องใช้วิจารณญาณหน่อย
ใช่เพราะว่าถ้ามันอัพราคาสูงเราก็ต้องคิดว่าเราจะเอาไปเพื่ออะไร
ใช่
คือถ้าเรามีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยก็อย่าไปรับเขาเราเอาเท่าที่เราแบบ
ใช่ รับมาแล้วไม่ควรเป็นทุกข์เนาะ
ใช่ไม่ควรเป็นทุกข์ค่ะ
พุทธคุณไม่ทำให้ใครรู้สึกแย่นะใช่ไหมคุณแม่
เราแนะนำชิ้นที่แบบใช่พุทธคุณต้องทำให้คนไม่รู้สึกแย่ชิ้นที่แบบไม่ได้
อ่ะ ต้องทำให้รู้สึกดี
rare item แต่เป็นชิ้นที่แบบว่า exclusive ดีกว่าของครูบากฤษณะค่ะที่รัก นี่อันนี้สีขาวสวยด้วยอันนี้เป็นอันที่เจ้เอาให้น้องลิซ่าใส่เพราะว่ามันน่ารัก
มึงสวยมาก ลิซ่าใส่อันนี้เหรอ
เพราะว่าเจ้ให้
เลิศ
เขาเป็นของขวัญดูแลน้องๆอะไรเงี้ยน้องเขาไม่ได้มาอุดหนุนนะแต่อยากให้ด้วยความซีนีค่ะ
ไม่แต่นี่เห็นนะว่าลิซ่าเขาใส่เพราะว่าแบบตอนที่เขาจะขึ้นเครื่องกลับประเทศเขาอะ
ใช่ น่ารักมากเลยนะ
อันนี้ใช่ปะ อันนี้อะ
อันนี้จะเป็น
แม่เอามือป้องหน่อยจะได้โฟกัสเหมือนเน็ตไอดอล
เดี๋ยวอันนี้จะเป็นเมตตามหานิยมค่ะเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเรื่องเสน่ห์ขอได้ทุกเรื่องเลยค่ะถ้าครูบากิษณะอันนี้เป็นของครูบากิษณะทำให้เฉพาะไลลาเท่านั้นมันชื่อว่าแปะเซีย
อ่า อ่าอ่า อีกหนึ่งแมตช์ก็คืออะไร
นี่ไงอันนี้คือเป็นของครูบากิษณะอันนี้เป็นชิ้นแรกที่เจ้
อันนี้คือ ทั้งคู่ เจต้องป้องเจต้องป้องด้วย
อ๋อ
เหมือนเน็ตไอดอลอะเจ เข้ามาใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวเกลียดการใส่อะเดี๋ยวนี้เราเต้นนะ
เราเป็นสายเต้นนะอันนี้นี่จ้ะอันนี้เป็นเทพมนต์จำแลงเป็นสีแบบ
อ่ะ
สีน่ารักสีน่ารักแต่ทางร้านเราก็คือเหมือนให้ลูกศิษย์ถ้าทำเสร็จปลุกเสกอันนี้ก็ได้
สีสวยมากอะแม่ เออ ไม่แต่เนี้ยสำหรับคนที่ทำงานในวงการบันเทิงเอยก็คือสายอาชีพตัวเองก็คือจะเด่นดวงมาก
ใช่มีชื่อเสียงในสายงานของตนเองค่ะ ต้องมีนะจริงๆเพราะว่าเราได้รับมาเอาจริงๆตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันจะได้ผลหรืออะไรหรือเปล่า
เออ เออ
แค่รับมาเพราะเขาบอกว่าดี
เออ
ร้านเขาบอกว่าดีเหมือนที่เราบอกเขาว่าดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วพอเราใช้เราก็บอกเออว่ะดีว่ะ
ไม่ก็คือมันเป็นการบอกต่อก็คือว่า ใช้แล้วอะก็คือไม่คือใช้แล้วมันได้ผลจริงๆก็เกือบทุกคนแหละที่ซื้ออะเหมือนเขามาซื้อต่อเหมือนแบบเติมของอะ
อืม
เขาใช้ศัพท์กันว่าเติมของเว้ยมึงคือแบบว่า
เติมของเติมของ
สมมติว่าคนซื้อไปหนึ่งชิ้นใช่ปะแล้วพอสำเร็จหนึ่งอย่างก็จะมาเติมอีกเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนเป็นการเติมพลังเติมบุญไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือต้องคิดดีทำดีแล้วก็ต้องทำบุญนะ
ใช่ จริงเป็นเรื่องของ
ทำงานค้าขายเอยอะไรเอยก็คือได้หมด
เมตตามหานิยมเมตตาคือ
ก็คือเลิศเลิศเลยใช่ปะ
เลิศเป็นแบบสายขาวว่าเธอร้านนี้คือสายขาวไม่มีสายดำนะ
ก็คือเป็นสายธรรมะก็คือเป็นสายแบบว่าเขาเรียกอะไรอะทำให้แบบพุทธคุณอยู่ยงคงกระพัน
สายธรรมะ ใช่คือเราต้องสวดมนต์ด้วยนะคะแล้วก็สมมุติเราทำอะไร
กูสวดกว่าจะได้นอนประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะก็คือยิ่งซื้อเยอะก็มึงก็จะยิ่งได้มีความได้นอนน้อยสมมติมึงซื้อ10 ชิ้นอย่างเงี้ยมึงก็ต้องประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะในการสวดเสร็จ
ออกจากบ้านนี่เลทนะต้องเผื่อเวลาสักประมาณชั่วโมงครึ่ง
ใช่ ไม่คือจะเล่าให้ฟังมีเพื่อนคนหนึ่งซื้อไปใช่ปะก็คือนางอ่ะนางรู้สึกว่านางอ่ะก่อนนอนน่ะนางอยากนอนเลยเวลานางอยู่ร้านแบบร้านอาหารนะนางก็สวดเลยเว้ยแล้วก็ถามว่าทำไมมึงรีบสวดอ่ะพอไปถึงบ้านกูจะได้นอนเลยก็คือคนคนนั้นคือโมโมชนกนั่นเอง
ออก
<laughs>
คือร้านเนี่ยคือดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าเราเหมือนเอาของมาเสร็จใช่ป่ะ
อืม
เราจะเอารายได้ส่วนหนึ่งไปทำบุญเราไม่เอาเงินมาใช้สอยในร้านของเรา
อ๋อ
คือเราก็เอาจริงๆนะเราต้องดูแลพนักงานด้วยค่ะเพราะว่าพนักงานอ่ะจะมี
เฮ้ยแต่เอาจริงๆป้าตอนเรามาแรกๆที่เรารู้จักกันแรกๆอ่ะ
อืม
คนไม่เยอะขนาดนี้นะเว้ย
ไม่เยอะขนาดนี้
คือมันเป็นร้านที่แบบคือร้านเป็นร้านที่แบบรู้สึกว่าแบบเข้าแล้วรู้สึกดีอ่ะแล้วคือคนไม่เยอะมากพนักงานมีประมาณ2
ใช่
คนรวมเจ้แล้วก็รวมพี่จันทาก็คือมีแค่นั้น
มีเจนนี่ด้วยเจนนี่
เจนนี่ด้วยเออแล้วคือเหมือนแบบคือคนไม่เยอะขนาดเนี้ย
อืม
แล้วเหมือนแบบการที่คนเยอะอะมึงคือมันไม่ใช่เป็นว่าเขาเอาเสน่ห์แล้วให้ทุกคนแบบดึงดูดเขาเข้ามานะคือมันเป็นการบอกต่อไว้มึง
ใช่จริง
คือมันเป็นการที่แบบทุกคนใช้แล้วมันได้ผลอีนี่ได้อีเนี่ยก็คือบอกต่อทุกไม่แล้ว
อีนี่ไง ร้านน้องโมโมแนะนำเธอหรือเธอแนะนำโม
ฉันแนะนำโมฉันเป็นคนแนะนำเพื่อนทุกคนประมาณ180
โม
คนก็คือล่าสุดเพื่อนฉันใส่ไปจนถึงข้อศอกแล้วจ้ะ แม่ก็คือเพื่อนแบบบอกมึงเวลามึงไปมึงต้องมีสติมึงอยากได้เรื่องไหนมึงต้องขอไปเรื่องเดียวงานก็คืองานไปก่อนพอเห็นผลปุ๊บมึงค่อยมาเติมอย่างอื่น
เรื่องเดียว ใช่ใช่ ใช่ใช่
คือล่าสุดจะบอกเลยว่าคือล่าสุดเลยคือโดนคืออยู่เฉยๆอะจอดไฟแดงอยู่ใช่ปะแล้วรถมาชนป้ามข้างหลัง แล้วก็เลยคุยกับแม่ว่าแม่ทำไงดีวะคือหรือว่าเราดวงก็คือไปทำบุญเลยตื่นเช้ามาไปทำบุญ ก็คืออยากจะมาถามว่าวันนี้มาถึงร้าน Leila Amulet แล้วมีตัวไหนที่บอกว่าเอ้ยเกี่ยวกับอุบัติเหตุเดินทางปลอดภัย โดยเฉพาะคนที่แบบสายแอร์โฮสเตสเอยทำอะไรเอยที่แบบเดินทางบ่อยๆอย่างเงี้ยควรใส่อะไร
อ่า ค่ะ โอ้โหเข้ามาพี่หนิงไม่
แม่เจ้าของร้านจริงปะเนี่ย
ไม่ของมันเยอะ
ของมันเยอะมากจริง
เราจะไปอยู่ตรงที่ร้อยบ้างจะมาขายบ้าง
เราจะเป็นคน decorate ค่ะ decorate
ใช่เราจะขายชิ้นที่เรารู้ชิ้นที่เราเลิฟเดี๋ยวถามพี่หนิงแป๊บ
สิ่งที่เราใส่ ได้รอพี่หนิง
หน่อยค่ะอันนี้ค่ะ
ค่ะ พญาสัตทันอันนี้เป็นช้างก็คือเป็นสัตว์ที่มีกำลังมีอำนาจอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้จะแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยค่ะ
เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ปลอกเท้าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ ข้างในมีมวลสารของพ่อท่านคล้ายนะคะ ก็คือมีจีวร มีประคตนะคะ
มหามนต์นี่ต้องมีจริงๆเนาะ
มีชานหมากแล้วมีเกศาของท่าน แล้วข้างในเนี่ยมีเทียนเป็นเทียนมงคลด้วย
อืม
ใส่แล้วแบบหนึ่งคือใจเย็นสองคือแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็
เนี่ยหนูต้องใส่เลยเนาะอันเนี้ย
ขอได้ เป็นอย่างๆเลยใช่ค่ะ
ต้องมี
ต้องมีค่ะเพราะหาไม่ได้แล้ว
ต้องจัด
อ่าจัด
สวยเนาะ
สวยสิสวยมาเดี๋ยวฉันร้อยให้ดู
แม่เมื่อก่อนอ่ะตอนที่เรามาซื้อแรกๆแม่ก็ลอยให้นี่
ร้อยปะ
ใช่ปะร้อยร้อยยังเหรอ
ไม่ยัง ร้อยไม่ถนัดเลยแล้วเราก็ไปฝึกร้อยสักพักหนึ่งเลยอ่ะ
เหมือนมาช่วยกันเนาะเพราะว่าคนมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่ สงสารเพราะว่าพนักงานยังไม่ได้กินข้าวเลยบางทีอ่ะเสร็จแล้วนะเราก็จะร้อยเข้าไปค่ะ คือบางทีเราไม่ต้องถ้าเรามีหินของเราเราใช้หินของเราได้แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นแบบเหมือนเขายังไม่ได้ร้อยมาให้เราจะคิดค่าร้อยให้เรา100 บาทถ้าสมมุติเพราะว่าเหมือนมันแบบถ้ามีคนแบบมารออะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบถ้าเสียเวลาให้พนักงานร้อยนิดนึง
อ่า แม่รู้ป่ะคือแบบวันนั้นเดินผ่านร้านหินชั้นหนึ่งอ่ะข้างบนอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่มีไลลามาเหมือนแบบเขาก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเว้ยเพราะว่าบางคนน่ะเขาก็จะแบบว่า
อืม
ไปร้อยข้างบนโดยที่เขาแบบไม่ลองอ่ะ
อ่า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 
นึกออกไหมเหมือนเราไปกระจายรายได้ให้เขา
ใช่นั่นคือสิ่งที่ได้
เนี่ยหลายๆหลายๆร้านนะคือเนี่ยรอบๆแม่ก็คือคนแบบรู้สึกดีมาแล้วอีกหนึ่ง
นี่นะเสร็จแล้วพอเราได้อันนี้มาใช่ไหมคะเราก็จะ
มาวัด
วัดข้อมือแต่ถ้าใครแบบเหมือนให้คนมารับให้นะคะ
ก็ต้องบอกว่าใส่อะไร
ก็ ใช่บอกว่ากี่เซนอะไรเงี้ย อ่า
เขาร้อยให้สดๆเลยอ่ะอันนี้คือช่วยเรื่องของอุบัติเหตุด้วย
ใช่ คือบางทีคุณก็มาเอาเรื่องสุขภาพไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องเงินเรื่องเสน่ห์
บางคนเขามีเงินเยอะอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่บางทีคือเป็นแม่บ้านอะไรเงี้ยเอาหลวมอีก
ได้ไหมอ่ะ
เพิ่มอีกเมตรหนึ่งคือถ้าสม
เพราะปกติคือต้องไปรออีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าวันนี้เราอะนัดกันไว้ก่อนแล้วว่าเราอะจะมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาแบบเปิดกรุอย่างนี้ดีก่ว่าก็คือเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้
ใช่ ใช ว่า
ว่าแม่อะใส่อะไรแม่ถึงได้กับคุณคนนั้น ก็คือคุณคนนั้นก็คือเป็นเอางี้เรียกเราจะไม่พาดพิงแล้วกันเราจะเรียกว่า
พาดพิงไปเรียบร้อย
ไม่เราจะเรียกว่าคุณคนนั้นคือเป็นเกมที่มองเห็นแล้วตัวโตมึงต้องซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อย
คือคุณ
ใส่อะไรทำไมถึงได้คุณคนนั้นอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นหน้าคุณคนนั้นก่อนป้าบ น่ารัก
ไม่คือร้านนี้มันเพิ่งเกิดเมื่อปีที่แล้วเอง
อ๋อแต่เราคบกันมานานแล้วอุ้ยอันนี้เป็นที่แรกป่ะในการเปิดตัวป่ะเนี่ย
<laughs> เรา ไม่ เราแค่รู้จัก
รู้จักคือเป็นเพื่อนสนิท
มา เป็นก็ดูแลกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
ก็ไม่ได้ใช้ของอะไร
ไม่คือคนนะอยากรู้ด้วยว่าแบบ คบกันนานหรือยังหมายถึงว่าดูแลกันมานานหรือยัง
ก็สักพักหนึ่งแล้วตามที่เห็นตามสื่อ
เขาหวานไหม
เขาหวานไหมเขาเป็นตลกเหมือนในตามที่เห็นนะคะ
เหมือนในเรื่องทอง
เป็นนักข่าวแล้วเธอเนี่ยฮะ
แม่เหมือนในเรื่องทองเอกปะ
โอ้ยเขาก็เป็นแบบคนน่ารักน่ารักงั้นแหละไม่ต้อง
แม่ก็ดูหน้าเขาดิก็หน้าเขาก็ต้องน่ารักปะ
หน้าเขาแค่นี้อ่ะ
โอ้โห
หั วเจ๊โตแบบหัวแบบหัวโต
แต่ท้ายสุดยังไงแม่ก็คือยืนหนึ่งของเขาเข้าใจปะ
ไม่หรอกไม่ไงแล้วก็อยู่ด้วยความสบายใจ
<laughs> ไม่หรอก สบายใจเข้าใจ
เข้าใจเฉยๆคือก็จะมีช่วงที่เจ๊โดนด่า
โอ้เออ
จนโดนด่าโดนด่ายิ่งกว่าโดนด่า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 แล้วก็แบบ
ใช่ไหม ไม่ก็คือแม่ต้องเข้าใจว่าคนที่คบกับคุณคนนั้นก็คือโดนด่าทุกคน
<laughs> มันเขายังไม่รู้จักเราแหละ
มันก็ ไม่มันใช่เขายังไม่รู้จักหนึ่งแล้วเขาก็ตัดสินไปแล้ว
ลูกเป้าก็เคยเป็นแดนเซอร์มาก่อน
ก็คือไก่อ่างอะ
ใช่ไม่ก่อนไกอา เราเคยเป็นแดนเซอร์ที่เต้นให้ดารามาก่อน
จริงเหรอ
แล้วการเพราะว่าเราชอบเต้นไงเมื่อก่อน ปูประวัติก่อนนะเราชอบเต้น
อ่ะหนึ่งสองสามไปตึง
อ่ะ
ตึงตึงตึง <laughs> ไม่เธอเป็นคนรั่วเหมือนกันเนาะเอาจริงแล้วอะ
คือเป็นคนชอบเต้นชอบการแสดงออกมานะ <laughs> เป็นคนชอบเต้นแล้วพอเต้นแล้วก็ คือเหมือนมันได้โอกาสมาเรื่อยๆเราก็ได้มาทำตรงนี้แต่พอคนกลับไปดูประวัติแล้วเฮ้ยเป็นแดนเซอร์ว่ะ
เออเออเออ
เขาแบบเป็นแดนเซอร์อะ
คนไทยชอบเหยียดกันเนาะแม่ว่าไหม
มาได้ไงอะ ใช่แต่แดนเซอร์ที่เราทำ
รวยนะจ๊ะฉันพูดเลยแดนเซอร์อะ
มีคนรวยเขามาเป็นเขามาเต้นนะเธอเขามีตังค์นะ
เอ อ บางคนเขาทำเพราะ passion มึงเขาไม่ได้ทำเพราะเงินมึงเขาทำเพราะว่าเขาชอบจริงๆแล้วท้ายสุดหลายคนอิจฉาแม่นะ
ใช่ อิจฉาไหมหรอ
กับความแฟนของแม่คือแบบว่าก็คือพระเอกอันดับหนึ่งเลยนะแม่เข้าใจยัง
อย่าอิจฉาเลยคนก็คือคนนั่นแหละคือ
ก็คือท้ายสุดก็คือคนเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ดูมีความมีชื่อเสียงเอยอะไรเอยใช่ไหม
คนก็คือคนนั่นแหละ ใช่ คือด้วยความที่เขาเป็นคนนิสัยดี
คือเขานิสัยดีจริงๆคือเอาจริงปะนี่ตามรายการเขาอยู่โอ้ลันลาก็คือว่าโอ้โหคือเป็นตัวเขาคือตลกมาก
เขานิสัยดีมันคือทำให้เขาแบบ โอ้นั่นแหละ ที่สุดที่สุดเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วเขาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
มึง เฮ้ยมันฝากอีกกันได้เลยเหรอเฮ้ยช่วยกันทำหากินเงี้ยเหรอ
ได้สิ ได้สิเสร็จแล้ว
เออโหนี่ครับ
นี่เอาเธอฉันว่ามันรัดแต่ว่าเดี๋ยวเธอก็ยืดยืดเอาแล้วกันนะ
อันนี้คือช่วยเรื่อง อันนี้ก็คือแบบนี่ช่วยเลยเรื่องอะไร
แคล้วคลาด
แคล้วคลาดปลอดภัยชื่อว่าตะกรุดว่าอะไรนะ
เอาปอกเท้าท่าน <laughs> ปอกเท้า something
ปอกเท้าซัมติงก็คือเป็นชื่อจริงๆคือชื่อปอกเท้าซัมติงมึงเอาไงดี
คือถ้าอยากจะได้แบบนี้ก็มาถามพนักงานได้เลย มีเพื่อนดัง มีเพื่อนดัง
โอ้โห
มีเพื่อนดัง มีเพื่อนดัง
เอาผมว่าเอาที่ใส่แล้วรู้สึกว่าชอบดีกว่าปะเพราะว่าเราต้องใส่ตลอด เฮ้ยเดี๋ยวจะปิดจ็อบคุณพี่คนนี้ นี่คนนี้เขาแบบ ยืนหนึ่ง แต่ผมว่าอันเนี้ยพี่ลองทาบดิครับ ลองทาบก่อนผมว่าอันเนี้ยมันจะใหญ่ไปสำหรับพี่ปะ
เหมือนกัน
ผมว่ามันแล้วแต่ว่าเราจะเอาอะไรแล้วก็เราชอบอันไหนมากกว่าเพราะเราใส่
คุณพี่ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ถ้าเราซื้อไปแล้วเราไม่ชอบเราก็จะใส่แล้วเราก็จะมานึกออกปะผมเคยเป็นนะเออแล้วผมก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้ด้วย
เติมไม่ได้เติมใหม่
เติมใหม่ก็เติมไปเรื่อยๆนี่อันนี้น่ารักนี่มันเหมาะกับผู้หญิงน่ารัก คือจะมาถามว่าคือเราอะมารู้จักกันได้ยังไงคือว่าไม่หมายถึงว่าเราอะไม่เคยมาโคจรกันเลยนะเว้ยคือมันยากมากนะเว้ยรู้จักกันเพราะ
ไม่เคย เอาจริงๆนะไลลาทำให้เรารู้จักคนเยอะขึ้น
ใช่
ด้วยการแนะนำหรือคุยมันทำให้เฮ้ยเราเหมือนเปิดใจกัน
เออ
ตอนแรกก็แนะนำนางนะใช่ปะ
ก็เมื่อปลายปีที่แล้วปะประมาณ
ไม่ได้กลางกลางปีป่ะน่าจะมาช่วงกลางกลางปีเพราะว่าเราแบบ
เออ
เจอกันแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบคุยกันในอินสตาแกรมเพราะว่านางก็จะถามว่าเข้ามาหรือเปล่าเราก็ไม่ได้เข้ามาแต่นางก็จะแบบคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะเออนางก็น่ารักก็คุยกันตลอด
เออแล้วก็หายไป เออ น่ารักมากปะ
นิดเดียว
เฮ้ย <laughs> ไปแล้วแค่นี้นะ
<laughs> ไม่ก็นั่นแหละก็รู้จักกันตรงนั้นคือบางทีเราไม่จำเป็นต้องรู้จักกันมาเป็น10
เออ
ปีอะไรเงี้ยคนบางคนเนอะเพราะเราก็โตแล้วอะใช่ปะ
เออมันก็จะรู้จักคนหลายหลากหลายประเภทมากขึ้น
ใช่ใช่นาง
เหมือน แบบเขาเรียกอะไรวะถ้าสมมติไม่มีแบบว่าพุทธคุณเราก็จะไม่ได้เจอกันนะแม่เหมือนแบบ
เออเกี่ยวเกี่ยวนะ
เออเหมือนแบบมันคือแบบว่าเราทำบุญมาร่วมกันน่ะนึกออกปะแล้วมันก็มาเจอกัน
อืมศีลเสมอกัน
ศีลเสมอกันก็คือ ดี คอลลาเจนเมจิโกโซฟคอลลาเจนเมจิโกโซฟคอลลาเจนเมจิโกโซฟคือสบู่ทองคำที่ดีมากๆคือรีวิวไปแล้วในคลิปที่แล้วแล้วแต่ว่าเนี้ยจะมาบอกโปรโมชั่นเพราะว่าโปรโมชั่นเขาดีๆเลยนะเพราะว่าวันนี้ จาก300 บาทลดไปเลย 50% เหลือ150 บาทเพราะเจ้าของแบรนด์คือมีความสุขมากๆเพราะว่าคนทักนางไปเยอะมากนางก็เลยบอกว่าถ้าดูคลิปนี้จบถึงตอนนี้ก็คือได้ลดไปเลย 50% จากก้อน300 บาทเหลือ150 บาทเพราะฉะนั้นคุ้มไปสอยไม่พูดเยอะเพราะลดเยอะมากมึงต้องไปกันจริงๆมันดีจริงๆมันเหมาะกับผิวหน้าของเราสภาพอากาศก็คือฝุ่น PM 2.5 อะไรล้างหมดจดดีเวอร์ไปตำ แต่ว่าวันนี้อยู่กับเจ๊ก็คือวันนี้ก็คือทั้งวันเกือบทั้งวัน
เกือบทั้งวันวันนี้
รู้สึกเป็นไงบ้างที่ได้มาออกรายการนี้มันเป็นรายการที่ดังมากๆจริงๆคนดู
โอ้ยดังมากจริงๆนะคนดูแบบเป็นล้านล้านกว่า
ต่อหน้าพระต่อหน้าเจ้านะเจ๊
ไม่คือมันเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไง
เออใช่แล้วถ้าสมมติว่าอยากได้พี่มาริโอเมาเลอร์ทำไงครับ
อ๋อก็ไปดูโอลันลาค่ะ
เฮ้ยมันโปรโมทให้กันอย่างนี้ได้เหรอ
เอาวันนี้ก็หมดเวลาของมีเพื่อนดังแล้วนะคะก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
โอ้โห บ๊ายบาย
บาย
จุ๊บ